สวัสดีครับ iMax Story นะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับแท็กซี่ของเขมรนะครับเขมรเหิมเกริมรวมตัวปิดด่านประท้วง เย้ยเจ้าหน้าที่ไทย เหตุไม่พอใจห้ามแท็กซี่เขมรรับผู้โดยสารในไทย การรวมตัวปิดด่านช่องจอมหวังกดดันประท้วงปิดด่านไม่ให้ไทยเข้าเขมรและไม่ให้เขมรมาไทย หลังเจอคนไทยแจ้งจับแท็กซี่เถื่อนเขมรลักลอบเข้ามาวิ่งทำมาหากินในประเทศไทยทำผิดโดยไม่รู้ตัวเองว่าผิดข่าวก็ประมาณว่าแท็กซี่เขมรนะรับผู้โดยสารจากประเทศเขมรเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย แล้วก็ วิ่งในประเทศไทยโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตโดยที่ไม่รู้เลยว่ามันผิดกฎหมายจนเคยตัว รับผู้โดยสารจากไทยไปเขมรจากเขมรไปไทยจนเคยตัวทีนี้ ก็มีคนไปแจ้งจับแท็กซี่เขมร แล้วก็ไม่อยากให้แท็กซี่เขมร มาวิ่งในประเทศไทยอีกต่อไป ทีนี้ประเทศเขมรแท็กซี่ทางเขมรหรือว่ากัมพูชานี้ไม่พอใจเฉย เลยมาปิดด่าน เอารถแท็กซี่มาจอดขวางแล้วก็ปิดด่านไม่ยอมให้ เขมรมาไทยและก็ไม่ยอมให้ไทยเข้าเขมร แบบนี้ก็ได้ ทำผิดจนเคยตัว จนไม่รู้ว่าตัวเองทำผิด แย่จริงๆเลยนะครับผมการทำแบบนี้ มันผิดอยู่แล้วสำหรับการที่จะให้รถแท็กซี่ประเทศอื่นนะมาวิ่งในประเทศคนอื่นนะโดยที่ไม่ได้ขออนุญาต หรืออะไร มันทำไม่ได้อยู่แล้วทีนี้ แท็กซี่ในพื้นที่เขาก็ลำบากสิ เมื่อคุณมาวิ่งอย่างนี้แล้วแท็กซี่ประเทศไทยแท็กซี่คนไทยเขาก็ลำบาก เขาก็หากินลำบากคุณเล่นแบบ วิ่ง ข้ามมาประเทศไทย เหมือนกับประเทศตัวเองมันทำไม่ได้นะครับทีนี้เขาแจ้งจับคุณคุณไม่พอใจคุณจะมาปิดด่าน ปิดด่านข้ามชายแดนมัน ไม่ได้เรื่องนะครับมันไม่ใช่เรื่องนะครับผม คุณต้องรู้ว่าคุณทำผิดนะครับผม มันทำไม่ได้อยู่แล้ว ทีนี้เราไปส่องคอมเมนต์บางส่วนนะครับ ก็มีนะครับคนไทยคอมเมนต์จากคนไทยก็ ประมาณว่า ทำผิดกฎหมายไทยและแอบใช้ช่องว่าง ในการวิ่งเล็ดลอดเข้ามาหากินในประเทศไทยจะปิดก็ปิดไปสิปิดถาวรก็ได้นะครับผม ก็ประมาณว่า คนไทยเขาไม่แคร์อยู่แล้ว ว่าคุณจะปิดไม่ปิด ไม่ต้องเข้ามาก็ยิ่งดีนะครับแล้วก็เอา คนของคุณกลับไปด้วยนะครับผมอันนี้คนไทยไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับถ้าคุณปิดจริงๆเนี่ยผมว่าคุณน่าจะเดือดร้อนยิ่งกว่าคนไทยนะครับคนทำผิดแล้วยังมาประท้วงเนี่ยมันไม่ใช่นะครับประท้วงก็ไปประท้วงประเทศคุณนะคุณจะมาประท้วงประเทศไทยไม่ได้มันคนละเรื่องกันแล้วคนละส่วนคนละประเทศกันแล้ว นะครับคุณเข้ามาก็เข้ามาแค่ทำงานแค่นั้น ถ้าคุณจะเข้ามาทำงานให้คุณเข้ามาทำงานในประเทศไทยห้ามเอารถเข้ามาวิ่งแท็กซี่มันวิ่งไม่ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเนื้อหาข่าวเกี่ยวกับรถแท็กซี่เขมรไม่พอใจเลยปิดด่านทางช่องจอมไม่ให้คนไทยเข้าไม่ให้เขมรออกเพื่อนๆชาวไทยคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้แค่นี้นะครับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง iMax Story ด้วยก็แล้วกันนะครับจะมีข่าวต่างๆมาเล่ามาพูดให้ทุกคนได้ฟังนะครับผม